ใครกำลังหาที่อ่านหนังสือนั่งทำงานที่มีทั้งแอร์และ Wi-Fi ฟรีในกรุงเทพกันบ้างคะ วันนี้พามาที่หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ที่สี่แยกคอกวัว ที่บอกว่าเข้าฟรีคือใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนชาวต่างชาติใช้แค่พาสปอร์ตหนึ่งเล่ม ที่นี่มีทั้งหมด สาม ชั้น และมีชั้นลอยอีกหนึ่งชั้นค่ะ ชั้นหนึ่งจะประกอบไปด้วยพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียน มีมุมนั่งอ่านหนังสือ นั่งทำงานเยอะมาก ด้านนี้เป็นมุมหนังสือพิมพ์ และนิตยสาร อีกทั้งยังมีห้องฉายภาพยนตร์และห้องสมุดสำหรับคนพิการ มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้บริการ และเครื่องบริการยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ รวมถึงเครื่องอ่านอีบุ๊กไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่มาใช้บริการบ่อยๆ ก็มีให้สมัครสมาชิกด้วยนะคะ รายละเอียดตามภาพนี้เลย ในส่วนของชั้นลอยเป็นห้องสมุดวรรณกรรมเด็กและเยาวชนนานาชาติ โซนนี้เราไม่ได้ถ่ายมาแต่จะแปะรูปไว้ให้นะคะ ซึ่งชั้นนี้เป็นโซนหนังสือสำหรับเด็ก เช่นนิทานหรือการ์ตูนน่ารักน่ารักค่ะ มาต่อกันที่ชั้น สอง จะเป็นโซนหนังสือต่างประเทศ นวนิยาย วรรณกรรมหายาก และหนังสือทั่วไปค่ะ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการหมุนเวียนเกี่ยวกับการอ่าน เช่น การจัดแสดงหนังสือหายากของกรุงเทพมหานคร ชั้น สอง มีที่ให้นั่งอ่านหนังสือและนั่งทำงานเยอะมากค่ะ แถมยังมีปลั๊กไฟไว้ให้บริการอีกด้วยนะคะ สามารถนั่งทำงานอ่านหนังสือได้ยาวๆเลยค่ะ และใครที่หาหนังสือไม่เจอ ในแต่ละชั้นยังมีบริการค้นหาหนังสือ สามารถค้นหาตรงนี้หรือสอบถามที่เคาน์เตอร์ของแต่ละชั้นได้เลยค่ะ หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันเสาร์ เวลา แปดโมงเช้าถึง สามทุ่ม สำหรับวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้บริการ เก้าโมงถึง สองทุ่ม และปิดทำการทุกวันจันทร์ค่ะ หนังสือที่นี่หลากหลายมากเลยค่ะ อย่างหนังสือเล่มนี้เราชอบมาก เป็นของเอสเธอร์บันนี่ ชื่อหนังสือ อย่าสูญเสียฉันไปเชียวละ เอสเธอร์บันนี่เป็นการ์ตูนน่ารักที่สาวๆหลายคนน่าจะรู้จักกันดี เนื้อหาด้านในหนังสือเป็นบทความสั้นๆ ฮีลใจ และมีภาพประกอบน่ารัก อ่านกี่รอบก็ไม่เบื่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ชั้น สาม ประกอบไปด้วย สาม จุดหลักๆ คือ หอจดหมายเหตุกรุงเทพมหานคร Hall of Fame มุมหนังสือเกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร และชั้นนี้ยังมีแกลเลอรี่รูปภาพที่หมุนเวียนมาจัดแสดงตามวาระสำคัญสำคัญด้วยค่ะ ชั้น สาม ก็มีที่ให้นั่งทำงานและอ่านหนังสือเยอะเหมือนกันนะคะ ใครที่กำลังหาที่นั่งทำงานหรืออ่านหนังสือเราว่าที่นี่เหมาะมาก เดินทางด้วยรถเมล์หรือรถส่วนตัวก็สะดวกมากค่ะ